ครับก็ก็แจ้งทางนี้เลยแล้วกันนะครับว่าวันนี้เนี่ยเราแค่เอ่อมาแจ้งความประมาณสักห้าคน หลังจากนี้ผมใช้ทีมทนายนะครับ ตรวจสอบใครที่เอานำภาพนี้ไปใช้เราจะมีการทยอยดำเนินคดีเรื่อยๆนะครับฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดใครเอาภาพไปใช้หรือคิดกำลังจะใช้เนี่ยให้ลบภาพดังกล่าวทิ้งซะนะครับ เพราะว่าภาพอันนี้มันเป็นลิขสิทธิ์ส่วนตัวนะครับ แล้วก็การไปโพสต์ประชาสัมพันธ์แบบนั้นเนี่ยอาจจะมีความผิดอีกหลายข้อหาตามมานะครับ
ห้าคนนี้เลือกจากอะไรคะทนาย
ก็เลือกจากคนที่เอ่อ ชื่อนามสกุลชัดเจนนะครับ เราสามารถสืบตัวตนได้นะครับเดี๋ยวเรายกตัวอย่างให้ดูนะครับ นี่แหละนี่ก็คือภาพที่เอาไปใช้
สู้ขึ้นอีกหน่อย
อันนี้ไม่ใช่ต้องต้องยืนยันตรงนี้เลยนะครับ ว่าไม่ใช่น้ำหอมของคุณแก้มบุ๋มเป็นเจ้าของนะครับ แล้วก็ไม่ได้มาจ้างโฆษณารีวิวอะไรทั้งสิ้นนะครับ แต่ว่าเป็นการหยิบฉวยเอาภาพไปใช้นะครับ
อยากจัดการยังไงดีคะแก้มบุ๋ม
เออแก้มบุ๋มอยากเป็น
ความตั้งใจเรา
จริงๆอะอยากรู้ว่าใครเป็นคนเริ่มต้น ไม่ได้อยากแบบ
อ่า
รายย่อยอะไรเงี้ยก็คือแบบเข้าใจคนทำงานอะไรเงี้ยแต่ว่าการทำงานของเราเราก็ต้องดูว่าการทำงานเราไม่ใช่เอาเปรียบคนอื่น
อ่า
สมมุติเราหยิบขึ้นมาเรารีวิวมันคือการขายของเราแล้วคือการทำงานของเรา คุณอย่าทำงานง่ายๆ ชุยๆโดยการที่หยิบฉวยอะไรง่าย ๆ มาทำงานอะไรเงี้ยหนูรู้สึกว่ามันไม่โอเคสำหรับที่เราก็เป็นแม่ค้าคนหนึ่งเหมือนกันอะไรเงี้ยค่ะอืม
อืม
เคยเจอกรณีแบบนี้มาก่อนไหมคะ
จริงๆอ่ะอาจจะมีเจอบ้างแต่ว่าส่วนใหญ่ก็คือจะบอกแล้วมันจบแล้วมันก็ง่าย แต่ว่าอันเนี้ยมันค่อนข้างที่จะเยอะมากเหมือนแบบเขาคงแบบเป็นกลุ่มใหญ่แล้วก็คงมีคนแตกมาอีกเป็นร้อยๆคน ซึ่งคนก็เอารูปไปใช้แล้วก็แบบ คือการขายตัดราคามันก็แย่อยู่แล้วอะไรเงี้ยแล้วก็การเอารูปไปใช้มันยิ่งแย่ แล้วก็การใช้ชื่อเราอีกซ้ำๆไปอีกมันก็คือหนักอะไรเงี้ยค่ะ
คือมันทำให้คนมองว่าเราเป็นพรีเซนเตอร์หรือเป็นเจ้าของอันนั้นไปเลย
มันถ้าถามหนูจริงๆอะถามว่าเป็นนักแสดงอะไรอย่างเงี้ยโอ้ยก็คุณมีแบบนึงนู้นมากกว่ามีพื้นที่มากกว่าอะไรอย่างเงี้ยแต่กว่าที่เราจะมาถึงวันเนี้ยมันก็ไม่ใช่เรื่องง่าย แล้วก็เราก็ต้องฝ่าฟันมาเยอะเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็รู้สึกว่าทำไมมันไม่แฟร์อ่ะอืม
อืมอาฝากบอกไหมคะถ้าไม่อยากโดนให้ลบค่ะ
ลบค่ะหรือว่าถ้าไม่อยากโดนจริง ๆ ก็ช่วยบอกต้นตอค่ะ เพราะว่าอยากได้ต้นตอมากกว่า
ก็เดี๋ยวนี้มาแจ้งความนะครับ แล้วก็คงจะเรียก คนที่ตามที่เราแจ้งความเนี่ยมาเป็นผู้ต้องหานะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่า เเขาเกิดบอกต้นตอมาว่าเป็นใครนะครับ เดี๋ยวคุณแก้มบุ๋มก็จะพิจารณาให้ว่าจะดำเนินการยังไงต่อไปนะครับ
มีข้อหาอะไรได้บ้างคะ
ก็วันนี้ก็อย่างที่บอกครับว่าเราพรบลิขสิทธิ์นะครับ แล้วก็การพรบคอมพิวเตอร์นะครับ การลวงขายสินค้าฉ้อโกงประชาชนนะครับ